เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ ฮึบ มาดิ โอ้โห ห้าสิบสองเรียบร้อยนะคะ ก็ได้กำไรมาแหละนะ อ่ะ ทุนห้าร้อยกำไรสามร้อยกว่าบาทก็เอาไว้ก่อนนะ โอเคดีกว่าไม่ได้อะไรนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับค่าย พี พี นะคะ อ่ะ ชื่อเกมนะ ชื่อเกมชื่อว่า Sweet Bonanza นะคะ อ่ะ เพื่อนก็เคยเล่นกันอยู่แล้วแหละนะ เป็นเกมก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็อยากจะลองเล่นนะวันนี้ อ่ะ โอเค ทุนเราห้าร้อยบาทนะคะ ก็มาดูกันนะว่ามันจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะคะ มาก่อนอื่นเลยมาดูตารางอัตราจ่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นไอเทมของเขาสัญลักษณ์ของเขาราคาก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ อ่ะถ้ารูปอันนี้มาเขาเรียกอะไรรูปอมยิ้มนะคะมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่หว่า โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยนะ ถ้ามามันต้องใช้ประมาณสองหรือสามตัวปะหรือสี่ตัวนะ มันจะได้ scatter นะ ประมาณนี้ลองเข้ามาอ่านลองเข้ามาดูกันได้ อันนี้ก็จะเป็น เออคล้ายๆแบบระเบิดอะ แต่ว่ามันไม่ใช่ระเบิดนะ มันเป็นตัวคูณนะเพื่อน โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ ลองเข้ามาอ่านลองเข้ามาดูกันได้นะคะ อ่ะ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ bet ของเขาลดมาสักประมาณ มันขั้นต่ำหนึ่งบาทอะเพื่อนๆขั้นต่ำหนึ่งบาทนะ ถ้า bet สาม สามบาทก็จะซื้อสามร้อยนะคะ bet สี่บาทซื้อสี่ร้อย ห้าบาทซื้อห้าร้อยนะคะ อ่ะ หนึ่งบาทร้อยหนึ่งอะประมาณเนี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อสัก อืม สาม สามร้อย อ่ะ bet สามบาทนะ เรามาซื้อสามร้อยกันก่อนเลยนะคะ มา ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ มาดูกันนะ อ่ะ ซื้อสามร้อยนะคะ ไม่ ไม่รู้ว่า <laughs> เออ จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ อืม จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะ กล้วยๆนะเพื่อน มาดูกันจ้านะคะ สิบ free spin นะคะ ฮึบ มาดิ สวย มันต้องแบบนี้สิคะท่านผู้ชม อืม อืม โอ้โห คูณสิบสี่นะคะ โอ้โห ร้อยเจ็ดสองบาทจุดยี่สิบนะคะ เออ เฮ้ย บวยห้า free spin นะท่านผู้ชม แม่งเอาว่ะ อุ้ย ดูตัวคูณ โอ้โห มึงจะเงียบเกินไปไหม องุ่นได้อยู่ ฮึบ แจ๋ว มาดิ อื้อหือ ไหลยาวๆไปเลย คูณเท่าไหร่เนี่ย อือหือ อือหือ คูณสิบเก้า โอ้โห สองร้อยสิบบาทครับ โอ้โห ได้ทุนคืนแล้วนะ แต่ขอหนักๆกว่านี้ได้ปะ อืม อือสี่บาทเอามาทำบ้าอะไร เออเหลือสอง free spin โอ้โห จะแตกแค่นี้ก็ไม่เอา เรียบร้อยครับ รอบสุดท้าย ตัวคูณก็ไม่มาด้วยเพื่อนๆ โอ้โห ได้มาสี่ร้อยหนึ่งบาท กำไรร้อยหนึ่งบาท <laughs> โอ้โหแม่งโคตรบ้าเลยนะ เออ ไม่เป็นไรถือว่าได้กำไรอยู่นะคะ อ่ะ ลองมาซื้อกันอีกสักรอบหนึ่งนะ สามร้อยนะคะ <laughs> กำไรเล็กกำไรน้อยเอาไว้ก่อนเนาะ อืม มาดูกันอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นไรนะ ซื้อสองรอบแล้วเพื่อน รอบละสามร้อยนะ รอบที่แล้วได้กำไรร้อยหนึ่งโอ้โหบ้าเอ้ย เงียบเกินไปไหม มึงเงียบเกินไปไหม เออ คูณเก้า สามสิบเก้าบาท กูอยากจะบ้าตาย เออ อ่ะ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะจ๊ะ อือหือ แม่งโคตรบ้า กูซื้อไปสามร้อยมึงให้กูมาสี่สิบแปดบาท เกินไป โอ้โห อืม ขาดแค่ตัวเดียวเองอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันดีกว่านะคะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีเงินซื้อแล้วนะเพื่อน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันนะ สิบ free spin อืม โอ้โห เกลือแบบนี้ก็ไม่ไหวเนาะ เออ กล้วย คูณสาม สิบสี่บาท จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะ รอบนี้ก็มาดูกัน โอ้โห เออ มาดิ กล้วยได้อยู่ คูณเท่าไหร่ คูณสิบสอง เจ็ดสิบบาท ไอ้บ้าเอ้ย จะได้ทุนคืนหรือเปล่า จะเงียบแบบนี้ก็ไม่เอา ฮึบ ขอ scatter อีกตัวหนึ่ง สวย นั่นแหละ โอ้โห บวกอีกห้า free spin นะ เออ ต่อชีวิตไปหน่อย เฮ้อ รู้สึกเยี่ยวเหนียวไปหมดเลย ฮึบ โอ้โห คูณมาแต่ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห ดู อือ ฮึบ คูณสิบสี่ ร้อยยี่สิบหกบาท ก็ยังขาดทุนอยู่นะท่านผู้ชม แตงโม สวย องุ่น ขอตัวคูณหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โห อ่ะ สงสัยจะได้ซื้อเบ็ดอยู่ที่สองบาทนะเพื่อน เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อสามร้อยแล้วมาดูกันนะสองร้อย โอ้โห ไม่รอดนะ มาสิบฟิตปินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบ็ดก็น้อยหน่อย เฮ้ย คูณร้อย เฮ้ย คูณร้อยอ่ะเพื่อน โอ้โห ร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อยหกสิบแปดบาท แต่แม่ง โอ้โห คูณมาตั้งเยอะนะ แต่เกมได้โคตรน้อยเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โห ดู อืม โอ้โห โคตรเงียบอ่ะ เฮ้ย ดู เดี๋ยวจะบ้าจริงๆเลยนะ เอา มาดิ สวยดิ โอ้ย คูณอะไรเนี่ย ฮึบ โอ้โห คูณสามสิบสี่ สวยเลยนะครับ ท่านผู้ชม อ่ะ ก็ถือว่าได้กำไรมาอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองบาทนะรอบนี้ เฮ้อ เกือบไม่รอด แห้งเอ้ย สวย กล้วย โอ้โห น่าเสียดายกล้วย องุ่น สวย อู้ ขาด scatter ตัวเดียว ยังไง ฮึบ โอ้โห มันไปไหนวะ สวยดิ จัดไป เอา มา กล้วย ฮึบ องุ่น อื้อหือ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยได้คูณร้อยด้วย โอ้โห แม่งโคตรเอาอะ มา เดี๋ยวเรามาซื้อเบ็ดสี่ร้อยนะคะ ก็เริ่มมีทุนขึ้นมาซื้อเยอะๆแล้วนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแหละนะ <laughs> หวังว่าถ้าซื้อรอบนี้ก็คงจะได้ซื้อเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ คงจะไปไม่รอดนะคะ มาดูกัน สี่ฟรีสปินเหมือนเดิมเลยนะคะ ซื้อไม่รู้กี่รอบแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้กำไร ไม่ได้ทุนคืนสักที มาดูกันรอบนี้นะคะ เผื่อจะฟุกนะ มา ขอคูณหนักๆอ่ะเพื่อนๆ มีไหมคูณหนักๆอ่ะ คูณแบบคูณร้อยอย่างเงี้ยมาเลย โอ้โห ดูมันทำ ดูมันทำ แอะ แอะ เอื้อ มา องุ่น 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 กล้วย สวย สวย แตงโม สวย โอ้โห คูณเท่าไหร่คะเนี่ย ยี่สิบหก เจ็ดร้อยกว่าบาท โอ้โห บวกห้าฟรีสปินอะเอาดิ แม่งโคตรเอาเรื่องอะ โอ้โห อือหือ อือหือ เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ ฮึบ มาดิ โอ้โห ห้าสิบสองเรียบร้อยนะคะ ก็ได้กำไรมาแหละนะ อ่ะ ทุนห้าร้อยกำไรสามร้อยกว่าบาทก็เอาไว้ก่อนนะ โอเคดีกว่าไม่ได้อะไรนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะนะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เขาด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่า สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล